ที่สุดที่ไปคัดออกมาเพื่อให้เห็นภาพ ว่าได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้ สำหรับเงินส่วนต่างสามารถช่วยชาวนาได้ประมาณ 4,700,000 ครอบครัว อันนี้คือเงินก้อนที่หนึ่งที่ผมเรียนคือเงินส่วนต่าง เป็นการคิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็ผู้ปลูกยาง สำหรับที่ยังค้างจ่ายอยู่ นะครับสำหรับข้าวและยางเป็นวันแรกก็คือวันที่ 9 ธันวา ซึ่งก็จะมีเงินส่วนต่างที่จะ ช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ผู้ปลูกยางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจะจ่ายงวด ที่ 3 4 5 6 7 นะครับเป็นเงิน 64,000 ล้านบาท แล้วก็ เงินส่วนต่างสูงสุดที่ชาวนาจะได้รับสำหรับผู้ปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยมีบางครอบครัวที่ได้สูงสุดเนี่ย 58,988 บาทข้าวหอมนอกพื้นที่ 60,086 บาทข้าวหอมปทุมเนี่ย 36,358 บาทข้าวเปลือกเจ้านี่เยอะหน่อยครับ 67,603 บาทแล้วก็ข้าวเหนียวมากสุด 71,465 บาทสำหรับ รายที่ครอบครัวที่ได้สูงสุดในเงินส่วนต่างนะครับ ซึ่งจะช่วยชาวนาได้ 4,700,000 ครอบครัวโดยประมาณซึ่งอันนี้ก็เป็นถือว่าก็เป็นสิ่งที่ รัฐบาลได้จัดให้กับผู้ปลูกข้าวในส่วนของยางนะครับก็จะมีการจ่าย เงินส่วนต่าง วันนี้ เช่นเดียวกันสำหรับงวด 1 กับงวด 2 รวมแล้วเป็นเงิน 1,439 ล้านบาทที่วงเงินน้อยหน่อยก็เพราะว่าปีนี้ราคายางดี นะครับยางน้ำยางข้นเนี่ยแต่60แล้วครับจากที่เราประกันไว้57ส่วนยางก้อนถ้วยเราประกันไว้23แต่24 25 26เป็นเวลาเป็นปีแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินส่วนต่างก็น้อยลงแต่เกษตรกรก็พอใจนะครับเพราะว่าราคามันดีขึ้นอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับ ซึ่งวงเงินสำหรับประกันรายได้ยางทั้งปีจะมีการจ่ายทั้งหมด6งวดรวมเป็นเงินประมาณ 10,000 ล้านบาท เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ อย่างน้อยชาวสวนยางและก็ชาวนาก็น่าจะมีความสุข เพราะว่าถือเป็นวันคิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างรอบใหม่หลังจากค้างคากันมา เดือน 2 เดือนในช่วงที่ผ่านมา ส่วนข้าวโพด ปาล์มมันสำปะหลัง อันนั้นก็ จะจ่ายเงินส่วนต่างไปตามระบบ แต่ก็ขอเรียนว่าขณะนี้ข้าวโพดเนี่ยราคาดีกว่ารายได้ประกัน เพราะข้าวโพดเราประกันโล8.50 บาทตอนนี้ไป9.50 บาท แล้วก็ สำหรับมันสำปะหลังเราประกัน2.50 บาทตอนนี้เลยไปถึง2.6 บาท 2.7 บาทแล้วนะครับ รวมทั้งปาล์ม ซึ่งราคาดีมาก เพราะว่าปาล์มเราประกัน4 บาท ตอนนี้ไป8 บาท 9 บาท เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ คงไม่มีเงิน ส่วนต่าง แต่ เกษตรกรก็พอใจ ส่วนพืชเกษตรตัวอื่น เช่นผลไม้ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรรัฐบาลก็ดูแลนะครับ เพราะว่าเรามีมาตรการเชิงรุกกำหนดไว้จบแล้วสำหรับฤดูหน้ามี 17 มาตรการ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง ปีหน้าผมก็ยังเชื่อว่าราคาผลไม้ถ้าไม่มีปรากฏการณ์อะไรที่พลิกแผ่นดินให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเกิดภัยธรรมชาติใดๆขึ้นมา ผมเชื่อว่าราคาผลไม้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับปีหน้า ก็ขอบคุณทุกท่านครับ